ขอย้ายไปซบช่องอื่น ลือสนั่นเปิด 5 นางเอกลูกรัก เตรียมโบกมือลาช่อง 3 ผันตัวเป็นอิสระ 1. เบลล่า-ราณีแคมเปญ นางเอกช่อง 3 เข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2554 ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า 10 ปีแล้ว มีผลงานหลากหลาย ทั้งงานละครกว่า 20 เรื่อง ผลงานที่สร้างชื่อของเบลล่าให้ฮอตสุดๆ นั่นคือละครบุพเพสันนิวาสที่สร้างเรตติ้งสูงเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เบลล่าสามารถคว้ารางวัลจากเวทีใหญ่ๆ มาชื่นชมได้อย่างภาคภูมิใจ ปัจจุบันในปี 2564 เบลล่ารับงานละคร 2 เรื่องให้รักพิพากษา Dare to Love และพรหมลิขิต เมื่อปีที่แล้วข่าวระบุว่าเธอได้เซ็นสัญญากับช่อง 3 ต่อไปอีกเหมือนเดิม 2. ญาญ่า-อุรัสยา เสปอร์บันด์ นางเอกช่อง 3 เข้าวงการตั้งแต่ปี 2551 ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า 13 ปีแล้ว มีผลงานทั้งละครกว่า 15 เรื่อง นอกจากนี้ผลงานในรูปแบบของภาพยนตร์ 2 เรื่อง คือน้องพี่ที่รักและนาคี 2 เรียกว่าทุกผลงานนั้นได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี จนเธอได้รับการจัดอันดับ 100 คนผู้หญิงสวยที่สุดในโลก 100 Most Beautiful Women in the World 2020 ซึ่งเธอติดอันดับ 4 ของการโหวตครั้งนี้กับช่อง 3 ไม่เคยปรากฏออกสื่อ เพราะเธอเหมือนเป็นโลโก้ของช่องไปแล้ว 3. แต้ว-ณฐพร เตมีรักษ์ นางเอกช่อง 3 เข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2549 ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า 15 ปีแล้ว มีผลงานละครมากกว่า 20 เรื่อง ในส่วนของผลงานการันตีความสามารถด้านการแสดงและความฮอตชื่อของแต้วถูกเสนอเข้าชิงและคว้ารางวัลมาครองได้สำเร็จหลายเวทีด้วยกันสำหรับข่าวการต่อสัญญากับทางต้นสังกัดด้านของผู้จัดการได้ออกมาบอกว่าแต้วสัญญายังเหลืออีกหลายปีและมีงานละครอีกหนึ่งเรื่องแต่ยังไม่ได้ถ่ายทำ 4. เก้า-สุภัสสรา ธนชาต นางเอกช่อง 3 เข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2554 เริ่มต้นจากการเล่นภาพยนตร์มาก่อน จากนั้นโด่งดังจากการรับบทของสไปร์ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นในปี 2556 กระทั่งได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภายใต้วิก 3 เมื่อปี 2561 และมีละครทุกปีอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้เมื่อปี 2562 เก้ามีข่าวว่ากำลังจะหมดสัญญา ซึ่งเธอได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเธอเซ็นไว้ 3 ปี ซึ่งข่าวว่าเธอต่อสัญญาหรือไม่นั้นไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวในปี 2565 เก้ารับละครไว้อีก 2 เรื่อง คือพริกขี้หนูกับหมูแฮม และรัตติกาลยอดรัก 5. คิมเบอร์ลี่ แอนโวเทมัส นางเอกช่อง 3 เข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2550 ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า 14 ปีแล้ว มีผลงานละครมากกว่า 18 เรื่อง รวมถึงการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าอีกหลายตัวมาก เรียกว่าทุกผลงานของเธอนั้นได้รับเสียงตอบรับจากแฟนคลับค่อนข้างดี เธอจึงอยู่ในเบอร์ต้นของต้นสังกัดสำหรับข่าวคราวเรื่องการต่อสัญญากับต้นสังกัดนั้น ที่ผ่านมาคิมเบอร์รี่ไม่เคยถูกเปิดเผย เพราะเธอมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องทุกปี รวมถึงปัจจุบัน